สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว iPad mini 5 ครับ วันนี้ได้ของใหม่มาเลย <laughs> พอดีเมื่อประมาณ 2 วันก่อนครับ 2 วันก่อนมันเพิ่งจะเปิดขาย iPad mini 5 เฮ้ยหมา เดี๋ยวผมขอ <laughs> อัดคลิปทีไรหมากวนใจตลอด อ่ะ มา <laughs> เล่าเรื่องราวกันก่อน คือเมื่อประมาณ 2 วันก่อนนะครับ มันเริ่มวางขาย iPad mini 5 ในไทยและจะเป็นตัว Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ แล้วทีนี้ผมก็ไปดูใน YouTube มา ไปดูใน YouTube มาเมื่อวานนี้เอง มาดู เฮ้ย มันวางขายแล้วนี่หว่า ที่ไอคอนสยาม ทีนี้ผมก็เลยมีความอยากได้ เพราะว่าตอนแรกผมก็ใช้ iPad ตัวเก่าอยู่ เป็นตัว 2018 ที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีอยู่ครับ แต่ว่าผมว่ามันใหญ่ไปหน่อย ผมก็เลยหาตัวเล็กๆดีกว่า แล้วที่จริงผมก็อยากได้ไอ้ iPhone XR เหมือนกัน แต่ว่า iPhone XR ราคาแม่ง 29,000 แพงชิบหาย ซึ่งแพงมาก ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า เลยซื้อ iPad mini 5 ดีกว่า เพราะว่ามันสเปคเดียวกันกับ iPhone ตัวล่าสุดเลย ซึ่ง CPU มันแรงมาก มาให้ดูกันก่อนนะครับ ดูรีวิวกันก่อน ตัวนี้นะครับผมเช็คในเว็บแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะสั่งในเว็บ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมสั่งในเว็บมาแล้วผมก็สลักหลังด้วย เพราะว่าไอตัว iPad ตัวเก่าของผมเนี่ย ไอตัวเนี้ยผมสลักหลังด้วยนะ เนี่ย ตัวเนี้ยผมโคตรชอบมากเลย ผมสลักข้างหลังไว้เนี่ย iPad ของกูห้ามขโมย อันนี้เป็น iPad 2018 นะครับ ผมสลักหลังไว้ ส่วนตัว 2019 ไม่ใช่ 2019 ดิ iPad mini ตัวเนี้ย ตอนแรกผมว่าจะสั่งของ App Store เหมือนกัน แต่ทีนี้มันรอนานครับ มันบอกว่าประมาณวันที่ 12 ถึง 18 เนี่ย กว่าจะได้ของ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่เอง วันนี้เพิ่งวันที่ 7 เอง มันรอหลายวันครับ ผมก็เลยไม่เอาดีกว่า แล้วผมก็เลยโทรไปถามของไออะไรวะ สตูดิโอ 7 อะไรอะ ที่พัทยาครับ พอดีผมอยู่ชลบุรี โทรไปถามไอ้หมา เขาบอกว่าของเพิ่งมาวันนี้พอดี ผมก็เลยไปจัดมาเลย สดๆร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูก่อนที่จะรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคกัน สเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ตามสเปคจากหน้าเว็บของมันนะครับ มันก็จะมีสีอยู่ทั้งหมด 3 สีครับ ที่จริงผมก็อยากได้สีดำ แต่แม่งสีดำไม่มีอีก ของเข้าแค่ 2 สีครับ ที่ผมไปถามมา มีสี rose gold กับสีบรอนซ์ครับ มีแค่ 2 สีเท่านั้น ซึ่งราคาตัวที่ผมจัดมาก็อยู่ที่ 13,900 ตัวนี้ครับ นี่ครับ ของแถมผมไม่สั่งครับ แล้วก็ 0% 10 เดือนด้วย ผ่อนเอา เดี๋ยวหมากวนใจ ไล่หมาแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดูดีกว่า ว่ามันมีอะไรกันบ้าง ตัวกล่องถ้ารวมกล่องก็น้ำหนักพอสมควรเหมือนกันครับ หนักเหมือนกัน ไม่รู้เท่าไหร่ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นตัวบอกว่าเป็น ตัว 64 กิกนะครับ เป็น iPad mini Wi-Fi ตัวที่เป็น cellular ยังไม่มีขายนะครับ cellular ผมถามที่ร้านมันบอกว่าประมาณเดือนหนึ่ง ไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันไปครับ ส่วนนี้นะครับ วันที่ผลิตเป็นวันที่ 25 เดือน 3 ซึ่งผลิตมาได้อาทิตย์เดียวแล้วมันก็ส่งมาเลย นี่ครับ โมเดลก็จะเป็น A2133 นี่ครับ เดี๋ยวอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นี่ครับ โมเดล ไม่รู้ว่ามันผลิตที่ไหน มันไม่ได้บอก ส่วนด้านล่างก็จะมีอะไรไม่รู้ ผมเอามือบัง serial number นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่มาเดี๋ยวเราดูกันข้างในเลยดีกว่าว่า มีอะไรกันบ้าง มาเปิดกล่องกันเลย ตอนแรกมันจะมีซีลพลาสติกห่ออยู่ แต่ผมรื้อไปแล้ว รื้อออกไปแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาเทียบกัน ตัวกล่องก็ต้องเขย่าเขย่าหน่อย นี่ครับ เปิดออกมาก็จะเป็น ตัว iPad ซึ่งหน้าสีขาวทั้งที่ผมไม่ชอบ ผมชอบสีดำเพราะว่ามันดู ดุดีถ้าเป็นสีดำนี่ครับ ส่วนสีขาวมันก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ iPad 2018 นี่ครับ ส่วนเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูพร้อมกันเลยว่ามันใช้ความเร็วในการเปิดเทียบกับตัวเก่าเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตัว iPad ตัวเก่าผมก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดเทียบความเร็วพร้อมกันไปเลย ว่ามันเร็วกว่ากันเท่าไหร่ ก็ตัวเครื่องก็จะมีพลาสติกห่อ อุปกรณ์ที่แถมนะครับ ก็จะมีคู่มือ ซึ่งคู่มืออะไรบ้างก็ไม่รู้ไม่เคยอ่าน แล้วก็มีอะแดปเตอร์ขนาดกี่วัตต์ เดี๋ยวดูก่อน อะแดปเตอร์มันจะเป็นตัวใหญ่ อะแดปเตอร์ ผมไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่ามีอยู่แล้ว อะแดปเตอร์เป็น 10 วัตต์นะครับ 10 วัตต์ ตรงนี้บอกคงเป็นชาร์จธรรมดาครับ เพราะว่าแค่ 10 วัตต์ ขาจะสามารถพับได้ iPad ข้อดีของ iPad ผมชอบมากเลยที่ขามันพับได้ ของ iPhone มันจะเป็นไอ้ทรงสี่เหลี่ยมไม่ได้เรื่องเลย ชาร์จก็ช้า ผมชอบเอาของ iPad ไปชาร์จ iPhone เพราะว่ามันเร็วดิ ส่วนสายชาร์จก็เป็นสายเขาเรียกสาย Lightning ธรรมดา ซึ่งยังไงล่ะ มันก็ชอบเปื่อยใช้นานๆแล้วมันจะเปื่อย คนส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อใหม่กัน อะไรกันวะเนี่ยหมาเนี่ย เนี่ยแหละครับ พอผมอัดคลิปทีไรหมามันชอบมากวนตลอด แล้วก็ด้านในไม่มีอะไรแล้ว แกะไม่ได้ หมดแล้ว <laughs> หูฟังก็ไม่แถม ตัวนี้ยังมีพอร์ตหูฟัง 3.5 อยู่นะครับ นี่ครับ ตัวอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลย ผมจะขอเก็บตัวกล่องไว้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ส่วนตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเทียบความเร็วให้ดูพร้อมกัน 2 ตัวเลยว่าตัวไหนมันจะแรงกว่า อ้าว นี่ครับผมเปิดมาพร้อมกันแล้ว ไอ้นี่มันขึ้นช้าแป๊บกว่ากันนิดหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวดูว่าใครมันจะบูตไวกว่า ไอ้หมานี่ออกไป มามองหน้า แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับโปรแกรมด้วยหรือเปล่าครับ ก็ตัวเนี้ยโปรแกรมผมลงไว้เยอะกว่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่ก็เนี่ยครับเปิดมามันก็จะช้ากว่า แต่ที่จริงมันก็จะช้ากว่าอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัว CPU ตัวนี้มันเป็นตัวล่าสุด ซึ่งจะแรงกว่าประมาณ 20-30% นี่ครับ ส่วนแสงนะครับ แสงหน้าจอ เดี๋ยวผมปรับแสงให้เท่ากันก่อน จะได้ดูความสว่างกันชัดๆไปเลยว่าความสว่างของจอเป็นยังไง ความลื่นไหล ผมว่าลื่นไหลไม่แตกต่างกันหรอก แต่ว่าดูเหมือนไอ้ตัวเล็กมันจะมินิมันจะ smooth กว่านะครับ แต่ดีผมไม่ได้ reset นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลเต็มๆเยอะๆอยู่ จะให้ดู ทีนี้ผมก็โหลดอะไรมาหลายอย่างแล้ว โหลดโปรแกรมเพื่อว่าจะเอามาทดลองให้ดูเลย ก็โปรแกรมหลักๆก็จะมีพวก Facebook มีเกม ROV มีโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็โปรแกรม YouTube เก็บไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเราจะรีวิวตัวมินิ ส่วนข้อแตกต่างที่ผมไปศึกษามานะครับ เขาบอกว่ามันจะมีการย้ายรูไมค์มา รูไมค์ของเดิมจากของเดิมมันจะอยู่ข้างๆ ก็ย้ายมาเป็น อยู่ข้างหลัง เพราะว่าเหมาะสำหรับการอัดวิดีโอครับ ถ้าเราอัดวิดีโอ จากเลนส์ตัวนี้นะครับ แล้วคนอยู่ฝั่งนี้เสียงมันก็จะเข้าได้ง่ายกว่า เหมือนพวก iPhone ครับ iPhone เขาจะมีไมค์รูไมค์อยู่ตรงแถวๆกล้องเหมือนกัน แล้วก็ด้านบนก็จะมีรูไมค์ตรงนี้อีกรูหนึ่ง นี่ครับ สรุปแล้วเหมือนว่ามันจะมีไมค์1ตัว2ตัว และด้านล่างน่าจะอยู่แถวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นไมค์3ตัว ซึ่งน่าจะอัดวิดีโอบันทึกเสียงอะไรได้ดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งแตกต่างกับของเก่า ซึ่งของเก่า ถ้าเป็นเทียบกับตัวนี้ อ๋อ มีเหมือนกันนี่หว่า อ๋อ ก็คือ แต่ถ้าเป็น iPad mini 4 เท่าที่ผมบอกมันอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็มีเหมือนกันครับ 2018 มีไมค์ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ไมค์ชุดล่าง อย่าไปสนใจหมานะครับ แม่งกวนตีนตลอด ไอ้หมาพวกนี้ ผมทำคลิปทีไรมันมากวนผมตลอดเลย ดูดีมาทำผ้าผม ไอ้นี่อีก ทำผ้าผมยับอีก โอเค เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า คลิปนี้อาจจะนานหน่อย แต่เดี๋ยวจะพยายามให้ทั่วถึง เดี๋ยวคลิปที่ทดสอบเกี่ยวกับเกม ก็จะค่อยดูกันอีกที ส่วนตัวกล้องนะครับ ก็ให้ดูว่ากล้องมันก็จะเป็น กล้องตัวเดียวครับ จะถ่ายภาพจะยังไงเดี๋ยว ค่อยลองดูแล้วกัน แต่คิดว่าน่าจะชัดเจนอยู่ ก็นี่ครับถ่ายกล้องก็จะไวอยู่ครับ ถ่ายหมา ไม่ได้ถ่ายตัวผมให้ดูหรอก มีหมามากวนใจอยู่ นี่ครับผมทดลองถ่ายหมาให้ดู ก็ถือว่าชัดเจนอยู่นะครับถ่ายหมาที่บ้านผมมันบ้าๆบอๆไอตัวที่มันกัดกันเนี่ยแหละ ที่มันชอบวุ่นวายกันอยู่นะครับ ก็มันจะมี live view อยู่นะครับ live view ได้ ส่วนแอปตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เดี๋ยวลอง YouTube ให้ดู YouTube เดี๋ยวลองเปิดเพลงที่พวกไม่มีลิขสิทธิ์ โนก็ เดี๋ยวลองเปิดเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ฟังดู เอาไอช่องนั้นหายไปไหนวะ No copyright sound ช่องโดนแบนเหรอ No copyright sound อ๋อยังอยู่นี่ครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังดูสักเพลงหนึ่ง
กาลิน่าเชลซื้อ1แถม1ที่ Shopee เท่านั้น
เสีย งมันจะเป็น <coughs> เสียงจะมีด้านล่างครับลำโพง ตัวนี้ครับลำโพงจะอยู่ฝั่งนี้ตัวนี้ ส่วน ด้านบนมีลำโพงเปล่าเดี๋ยวผมฟังก่อน ไม่มีครับ ตัวนี้มีลำโพงตัวเดียวนะครับ มีลำโพงแค่ด้านล่างแค่อย่างเดียว ส่วนการหมุนการอะไรก็ ถือว่าโอเคเลยไวมาก เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ผมขอ ภาพสวยมากเลย เสียงก็โอเคเลยครับเสียง โอ้โห เขารับประกันว่าดูหนังฟังเพลงได้ถึง10ชั่วโมงเลยครับ เพราะว่าพวกไอเนี้ยสเปคมันไม่ได้กินแบตเตอรี่อะไรมากมายใช้เลี้ยงแค่ตัวหน้าจอก็ไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงอะไรมากครับ ตัวนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดลอง YouTube ให้จบกันน่าจะจบแล้วแหละYouTube ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกมาแล้วกันเนี่ยครับ YouTube ผมว่าก็มันก็พอดีพอเหมาะพอดีมือ สำหรับ การดูหนัง เนี่ย ก็ขนาดโอเคเลยนะ เดี๋ยวเปิดเทียบให้ดูกับตัว 2018 แล้วกัน ว่าภาพมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวขอเปิดเทียบให้ดูเลยสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่า iPad ถ้าเราจะซื้อขนาดไหนดี เดี๋ยวผมขอเปิด มาครับเดี๋ยว กว่าจะมาได้ เดี๋ยวผมจะทดลอง เฮ้ยทำไมสีมันไม่เหมือนกันวะ ทีมมันไม่เหมือนกัน ไอ้ทีมนี้มันเป็นสีขาว ไอ้ทีมนี้สีดำ <laughs> ทำไมวะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเพราะไอ้นี่หรือเปล่าว่าจอสีขาวกับจอสีดำหรือเปล่าครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเพลงเดียวกันให้ดูแล้วก็ดูคุณภาพของภาพแล้วกันครับ ตอนนี้ผมปรับไอ้นี่ไว้แสงไว้สูงสุด เกือบสูงสุดนะครับ ส่วนเสียงก็พอประมาณ แล้วเดี๋ยว มาดูเพลงเดียวกันเลย ว่าภาพมันจะเป็นไง เดี๋ยวเปิดเสียงแค่เครื่องเดียวพอ ให้ดูว่าภาพว่ามันแตกต่างกันประมาณไหนครับ มันไม่พร้อมกันวะ เอาใหม่เดี๋ยวผมจะไล่ให้มันพร้อมกันเลย โอเค เอาใหม่นะครับ ทำไมมันเล่นไม่พร้อมกันวะ อ๋อ มันคนละเพลง โอ้ตายแล้วนึกว่าเพลงเดียวกัน ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ยจะรีวิวซะอย่างดีก็ได้คนละเพลงเฉย โอ้โห มันคนละเพลงเลยวะเนี่ย เนี่ย มันคนละเพลงกันครับ ผมก็เลยงง โอ้ มันต้องเพลงนี้ เอาใหม่ขออีกที เอ้ผมสงสัยว่ามัน ไอ้ธีมที่มันเปลี่ยนตรงนี้มันตามสีหรือเปล่าครับ เห็นไหมว่าธีมของ YouTube มันสีไม่เหมือนกัน อันนั้นมันเป็นธีมสีดำ กับไอ้พอเครื่องสีขาวมันก็เป็นธีมสีขาว แปลกเหมือนกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้ผมล็อกอินเข้าด้วยหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอิน โอเค ให้ดูใหม่อีกรอบแล้วกัน ให้ดูภาพนะครับว่า ภาพ ว่าแตกต่างกันหรือเปล่า และขนาดหน้าจอนะครับว่าประมาณนี้สำหรับคุณคุณจะเลือกเป็นขนาดไหน เดี๋ยวเพลงโดนลิขสิทธิ์ครับ ผมขอปิดเสียงเพลงไว้ก่อน นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ซึ่งผมว่าภาพถ้าเรื่องสีเรื่องอะไรผมว่า ใกล้เคียงกันเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่า แต่เหมือนว่าไอ้ของตัวเล็กเนี่ย มันจะ ตัวมินินะครับ มันจะสว่างกว่านิดหนึ่ง ไม่รู้จริงหรือเปล่า หรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้ครับ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เทียบกันดู เดี๋ยวดูเพลงอื่นบ้าง ถ้ามันมีเอาเป็นโทนสีแดงบ้าง ถ้าเป็นโทนสีแดงก็แทบไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ นี่ครับ ปั๊บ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  สำหรับใครที่จะเลือกซื้อก็ลองดูแล้วกันครับว่าเอาตัวไหนดีกว่า ส่วนเกม มาถึงเกมกันบ้าง เกมที่ผมจะใช้ก็จะเป็นลองเกม ROV ให้ดู ซึ่งต้องขอล็อกอินก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่ายังไม่ได้เข้านี่ครับ เกม ROV เดี๋ยวผมยังไม่เคยเข้านะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย เกมหลักๆ ใครๆก็ต้องเล่นกันอยู่แล้ว ROV เกมเนี่ย แต่ไม่ชอบจอที่มันเป็นขอบขาวเลย แต่ไม่เป็นไรครับซื้อมาแล้ว ผมชอบที่มันเป็นโทนสีดำมากกว่า ดูมือถือเครื่องนี้ผมก็สีดำ ผมสีดำมาตลอดเลยครับ สีดำ สีดำ เครื่องที่ผมใช้อัดมือถือนี่ iPhone 8 Plus ก็สีดำเช่นกัน ส่วนตัวนี้มาสีขาวหลุดแหวกแนวมาใช่ไหม โอเค ล็อกอินด้วย Facebook ไปเลย เดี๋ยวจะล็อกอินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันเป็นอย่างไร นี่ครับ โอ้โห ภาพเต็มจอใหญ่สะใจ ทีนี้จะมีปัญหาเรื่องปุ่มหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลองใช้กับ ROV กับใน iPad แล้ว ปุ่มมันอยู่ไกลไปหน่อย ส่วนตัวนี้ปุ่มมันน่าจะอยู่ใกล้ น่าจะพอนิ้วกดได้อยู่ แต่บางคนขอใช้นิ้วนี้กด โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู สักเกมหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าจะเล่นแข่งกับบอทแล้วกันจะได้ไวหน่อย ก็เดี๋ยวเราลองแข่งกับบอทดูนะกันครับ เดี๋ยวผมเร่งเสียงก่อน เสียงจะได้อรรถรสหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการทดลอง ROV นะครับ เดี๋ยวเอาตัวโหดๆเลยจะได้ เล่นได้ไวๆ
I've been waiting for this.
เซตไอเทมที่ออกนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้ เซต3นี่ โอเค เดี๋ยวดูความโหลดของมันพอแข่งกับบอทมันจะโหลดไวครับ ปั๊บแค่เพลงจบมันโหลดเสร็จแล้ว โอ้โหเฮ้ยโอเคเลยครับเพราะว่าปุ่มอยู่แค่ตรงนี้เองกดง่าย สบายเลยปุ่มนี่ครับ ปุ่มอยู่ใกล้มากไอ้นี่ก็อยู่แค่ตรงนี้กดได้สบาย เราจะพิมพ์ข้อความ
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
โอ้โหเสียงก็สะใจมาก โอ้โห
Get real. Losers don't have any say.
โอ้โห โหดว่ะโหดว่ะ หลายๆคนมันต้องซื้อมาเล่นเกมอยู่แล้วยิ่งแบตอืดๆอย่างนี้ โซโล่เหรอ
This weapon is my best friend.
โอ้โหเป็นไงครับภาพ ทั้งภาพทั้งเสียง โหมด frame rate สูงแน่นอนเพราะว่ามันใช้สเปคตัวเดียวกับพวก iPhone iPhone 10 iPhone XR iPhone X XR อะไร S X Max ตัวล่าสุดนะครับ iPhone XR iPhone SX นะครับใช้ CPU ตัวเดียวกัน มันถึงได้โคตรแรงขนาดนี้ จ้าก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 เลยนี่ โหโหดจริงๆเออว่ะ
My weapons need as much care as my skin.
โอ้โห คุ้มค่านะครับสำหรับใครจะซื้อมาเล่นเกมผมบอกให้ว่าสุดๆเลยครับว่าตัวนี้สเปคสูงมาก เล่นเกมก็แม่งมันมาก ดูยิงก็แรงมากด้วย
You have defeated an enemy.
โหดด้วยโอ้โห ยิงแหลกยิงแหลก โอ้โห <coughs> นี่ครับ <laughs> สุดยอดแล้วเอามาเล่นเกม เสียงดังชิบหายเลยว่ะ การตั้งค่านะครับให้ดูว่า ได้ทุกปุ่มนะครับ ปรับ frameless โหมด frameless สูงได้แน่นอน Particle อะไรนี่ได้หมด มุมกล้องภาพ HD ได้หมดทุกอย่างครับ โอ้โห อัดวิดีโอก็ได้ครับ นี่ครับ เราจะอัดวิดีโอได้หมดครับ แล้วจอแม่งใหญ่ ผมบอกให้จอใหญ่ชิบหาย เล่นเกมสะใจวัยรุ่นเลย ไอ้พวกมือถือนี่เล่นเกมจอเล็กๆ แป๊บเดียวแบตหมด นี่ต้องใหญ่ๆอย่างนี้ครับ โอเค ส่วนเกมอื่นเดี๋ยวผมค่อยทดลองให้ พอดีผมยังไม่ได้ล็อกอินเข้า เนี่ยครับ มันก็จะเป็นเกม เดี๋ยวแค่เข้าแค่หน้าแรกให้ดูแล้วกันนะครับ Ragnarok ก็ Ragnarok M Ragnarok Mobile นี่ก็ จอใหญ่สะใจเล่นได้คงเต็มที่ครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ยังไม่ได้มารีวิว เครือข่ายแม่ตะเคียนอะไรเนี่ย เน็ตออกจะแรง เน็ตผม เท่าไหร่วะ 200 เมก มาบอกไม่เสถียร เสียงสุดยอดมากเลย ผมบอกให้เสียงดีมาก เสียงตัวนี้ดีมากเลย เอาไว้ดูหนังฟังเพลงดู YouTube เดี๋ยวลองที่มันไม่ใช่เป็นพวก test sound สักตัวดิ test sound ว่าเสียงมันจะขนาดไหน แต่ว่า test sound มันเป็น test ไอ้นี่เฉยๆ ว่า เป็นการ test ซ้ายขวา test ลำโพงมากกว่า ไม่ค่อยได้เหมาะกับการ test iPad เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเกมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ รอบนี้ขอเป็นการแกะกล่องเดี๋ยวใครทดลองคร่าวๆก่อน อะไรเนี่ย โอเคไม่มีอะไร <laughs> โอเคครับ ผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวคนจะรู้สึกเบื่อ เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมจะมาลองเกม ROV อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เกมพวก PUBG Mobile แล้วก็เกมของ Ragnarok M ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า iPad ตัวนี้ จะเป็นเช่นไร เล่นเกมดีแค่ไหน แต่สำหรับผมผมว่ามันขนาดพอดีมือมาก และถ้าเป็นไอ้จอนะครับ นิ้วเราจะพอดีในการกดด้วยแถวๆนี้ ถ้าเป็นไอ้พวกที่มันเต็มหน้าจอมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นอกจากมันย้ายปุ่มมาอยู่แถวนี้ ส่วนหลักๆผมจะเอามาตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็คือเป็นพวกไอ้พวกวิดีโอของพวก เนี่ยแอปที่มันสามารถตัดต่อวิดีโอได้ มันก็จอมันใหญ่ครับ มันก็เลยทำงานได้สะดวกและ CPU มันก็แรงมากด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ครับ ยังไงมีใครสงสัยอะไร อยากจะถามอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกแล้วกันครับ ก่อนจะจบคลิปผมก็จะโชว์ไอ้หมาตัวที่มันชอบวุ่นวายกับผม คู่กับ iPad ให้ดูแล้วกัน <laughs> ว่ามันเป็นอย่างไร โอเคครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะแค่นี้ครับ สวัสดีครับ